สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดบ้านพ่อวิทย์แล้วครับ เดี๋ยวเรามาตามเลขกับพ่อวิทย์ต่อเลยครับเพราะว่างวดที่แล้วพ่อบอกถือนะครับ พ่อบอกว่า23ผมว่าแมน32 35 27 28 29ครับ ที่นี่มาฮอดพ่อแล้วมาหันเกินถามพ่อแล้วถือโต๊ดครับแล้วว่า เราถือโต๊ด30 บาทครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาตามกันเรื่องวันนี้ของงวดวันที่1พฤศจิกายนปี2564กับเลขพ่อวิทย์ครับว่าพ่อเราเซ็ตตัวใดพี่น้องมาฮอดบ้านพ่อวิทย์แล้วครับให้พ่อเราเซ็ตรถจักหน่อยกันเด้อค่อยมาถามพ่อ
เนี่ย
ค่อยมาถามพ่องวดนี้ของงวดวันที่1พฤศจิกายนปี2564พ่อเกินจักหน่อยหมานว่าเหมือนกัน
หมานอยู่นิดนึง
โอ้ได้หลายปานใดพ่อ
ได้2,000 กว่าบาทนึง
โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องไอ้พ่อเราบอกว่า32 35 27 28 29แต่ว่ามือไอ้ฮอดหวยรัฐบาลที่ออกผมก็บ่ได้มาถามพ่ออีกเนาะ แต่ว่าก็เดี๋ยวงวดหน้าวันที่ 1
ฉันก็ซื้อ ฉันซื้อ732เนาะแล้วก็โต๊ดไว้30 บาท
เอ้าเกือบถึง3ตัวแล้วพ่อน่ะ
บ่แมนมันออก32 372
โอ้ได้โต๊ด
แล้วก็ได้โต๊ด
โอ้หมานตัวพ่อเนี่ย
หมานนิดเดียวสิ
หมาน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 
หมานน้อยหมาน
เอาไหมงวดนี้งวดนี้มักตัวไหนพ่องวดนี้
วันนี้เนี่ย โอ้ผมมา56เดือนวันนี้
มัก56
จ้ะ
โอ้มีตัวกันตัวอย่างบ่พ่อ
บ่มีนะมา56นี่แหละว่ะฉัน
มักตัวเดียวเลยบ่
ซื้อลอตเตอรี่หลายใบแล้ว
โอ้ ฟังดีๆนะครับพี่น้องฟังดีๆพ่อเรามัก56เลยครับงวดนี้ บ่แน่เด้ครับอาจจะเข้าตรงๆก็ได้คืองวดที่ผ่านมา
56เรียกล่างมัก96
โอ้เลขล่าง96
จ้ะมักนะ
โอ้เลขมักของพ่อเด้อพ่อเรามัก56เลขล่างมัก96พี่น้องฟังเบิ่งเอาฟังเบิ่งเอาบ่แน่งวดนี้อาจจะหมานคืองวดที่ผ่านมาก็ได้กับเลขพ่อวิทย์นี่ ก็ถือว่าโชคดีนะครับเนาะ
นะ ก็ได้ฟังเนาะ มันก็ได้รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
แม่นแค่นี้ก็ดีแล้วพ่อเอ้ย มังหันพ่อให้เด่น2เนาะงวดนี้ให้เด่นตัวใดนะพ่อน่ะที่พ่อมักในใจ
ผมมาห้าแล้ว
มักหาก็เป็น56
จ้ะ
โอ้ เป็นตาดีใจเนาะพี่น้องได้มาพ่อ
เรื่องมาค่าห้าน่าจะไปต้องกลับเนาะ
เดี๋ยว <laughs> นี่งวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วที่พ่อเราให้เด่น2มานี่ครับนี่
เป็นสองแล้วมาทีเดียว
เด่น2นี่ครับนี่งวด16 ตุลา64บางหันครับนี่ มี52 32 27 28 29
เจองวดที่แล้ว
แต่ว่าไอ้27พ่อเราว่า บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าฮอดมือแท้ๆพ่อเรามักเกือบถืก3ตัวพี่น้องเอ้ย
ก็ซื้อ732ยังวะ มันออก327นี่วะ
โอ้เจ็ดเด็ดโตจะเอาพ่อเอ้ย
งั้น
งวดนี้เอาไหมพ่องวดนี้เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
เอาอีกจักรอบเบิ่งพ่องวดนี้มักตัวไหนก่อน
56
56ล่างนี่หยังก่อนพ่อที่พ่อบอก
69
56กับ69ครับงวดวันที่1พฤศจิกายนปี2564กับเลขพ่อวิทย์ครับขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้อให้ลำลำรวยๆคือพ่อวิทย์นี่เราบ่มีหนี้มีสินครับเราใช้ชีวิตแบบสบายๆได้เงิน 3,000 ซ้ำได้ 300,000 เลยครับเพราะว่าเรามีความสุขเพราะว่าเราบ่มีหนี้มีสินพ่อนี่ผมก็อยากเป็นแบบพ่อคือกันนี่ผมก็หนี้หลายกันพี่น้อง แต่ก็สู้ไปนำกัน
เล่นแล้ว
ให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้อ56กับ69ครับพ่อวิทย์เราฝากให้แล้ว1พฤศจิกายนปี2564 กับเลข
ทำอะไรซื้อกันจะว่ากันเรื่องเป็นแนวทางเป็นยังไง
ให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ทางช่องบ่แนะนำให้เล่นการพนันเป็นเด็ดขาดเลยครับเพราะว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นเดี๋ยวสิว่าพ่อบอกถือบ่ถือ
แมน ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
พ่อเราไว้เป็นแนวทางซื่อๆให้พี่น้องไปเบิ่งหาสิถือใจเลขเจ้าของฝันบ่ก็ค่อยเบิ่งเอาครับแล้วก็
ตกเลขที่บ้านบ่จริง
เฮาก็ แม่นเฮาก็ค่อยไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้อของ1พฤศจิกายนปี64ขอลาไปก่อนสวัสดีพ่อสวัสดีสวัสดีครับ
โชคดีโชคดี